ก็ เดี๋ยวมีอะไรก็สอบถามกับ เลขาแล้ว ฟังโฆษกแล้วกันนะเพราะมันหลายเรื่องสิ่งสำคัญที่สุดคือจะแก้ปัญหาในเรื่องของ ผลกระทบจาก การสู้รบได้อย่างไรหลายๆมาตรการที่จะต้องเตรียมการไว้นะเป็นการล่วงหน้า ปัจจุบันก็เริ่มเดือดร้อนไปแล้วล่ะโดยเฉพาะยิ่งด้านพลังงานแก๊สน้ำมัน ซึ่งเราก็ใช้จ่ายเงินไปพอสมควรในตรงนี้เพื่อรักษาราคาระดับราคาให้ได้อยู่ในเกณฑ์30 บาทในช่วงที่ผ่านมาใช่ไหมแต่ตอนนี้ราคาต้นทุนมันสูงขึ้นมากทุกวันทุกวันทุกวัน เราจะ ทำอะไรได้ต่อไปนะซึ่งอันนี้เตรียมการอยู่แล้วนะ ก็ขอความร่วมมือพวกเราให้ช่วยกันเรื่องแรกที่เราควรจะช่วยกันได้นะโดยที่ก่อนที่เราจะช่วยก็คือการ ใช้พลังงานอย่างประหยัดได้ไหมนะ เปิดปิดไฟเรื่องของการขับใช้รถยนต์ ผมไม่ได้ห้ามใช้นะใครใช้ได้ก็ใช้ใครที่ไม่จำเป็นก็ลดลงนะ แอร์ล้างแอร์ที่บ้านซะหน่อยใช่ไหมปิดไฟ เปิดปิดไฟเป็นเวลาอะไรสักหน่อยนึงนะการทำงานก็ใช้การทำงานทางวิดีโอบ้างอะไรทำนองเนี้ย work from home บ้างอะไรบ้างอันนี้คือมาตรการช่วยตัวเองนะเพื่อจะลดค่าใช้จ่ายของตัวเองลง ผมขอได้แค่นั้นนะแต่ส่วนที่เหลือคือรัฐบาลก็ต้องหามาตรการที่จะมาดูแลตรงนี้ ในการใช้มาตรการต่างๆก็ตามก็ต้องใช้เงินทั้งสิ้นเลยวันนี้ราคาพลังงานจะเอาเฉพาะค่า น้ำมันอย่างเดียวเราใช้เงินประมาณวันละ600 ล้านบาทในการดูแลราคาน้ำมันดีเซลอย่างเดียวขนาดนี้ แล้วลองคิดดูแล้วกันว่าถ้ามันขึ้นไปอย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวันเราจะใช้เงินวันละเท่าไหร่ถ้าเราใช้วิธีการแบบนี้ นะฝากช่วยคิดด้วยแล้วกัน